กราบสวัสดีครับ EC-Mall Live มาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ กับผมไบร์ทจาก EC-Mall วันนี้ทุกท่านก็จะกลับมาพบกับผมตามสัญญา ก็คือเมื่อไหร่ที่เรามีสินค้าใหม่ที่น่าสนใจนะครับ ผมก็จะมานำเสนอให้ทุกท่านรับชมพร้อมๆกันไปเลย ในวันนี้นะครับเป็นคิวของไมโครโฟนรุ่นหนึ่งที่เรียกว่าไม่ธรรมดา เป็นสเปคเล็กๆ แต่ว่าภายในเนี่ยใหญ่กว่าที่เห็นนะครับ วันนี้จะเป็นคิวของ Saramonic Blink 100 Blink 100 นะครับ ชื่อคุ้นหูอยู่แล้ว เพราะว่าเราจัดจำหน่ายตระกูล Blink เนี่ยเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น Blink 500 Blink 500 Pro Blink 500 Pro X Blink 900 Blink 508B เราก็จะจำหน่ายนะครับ ซึ่งตัว Blink เนี่ยมันจะเป็นตระกูลของไมโครโฟนไร้สายที่ใช้คลื่น 2.4 GHz นะครับ ก็คือใช้คลื่น Wi-Fi นี่แหละ เราเห็นกันบ่อยๆมากเลยในไลฟ์สดทั่วไปขายของไลฟ์นู่นไลฟ์นี่ จะเห็นปกติจะเห็นไมค์ตัวนี้นะครับ อย่างที่อยู่ที่คอผมเนี่ยเป็นประจำกันอยู่แล้ว คราวนี้ Saramonic ก็เห็นความสำคัญนะครับ ก็เลยเปิดตัวซีรีส์ใหม่เลย เป็นซีรีส์ที่ราคาแบบเบามากๆเลย ราคาไม่ถึง 3,000 ด้วยซ้ำนะครับ เริ่มต้นไม่ถึง 3,000 ขออภัย แต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นซีรีส์ที่เล็กที่สุด เล็กที่สุดนะหมายความว่ามันจะมีฟังก์ชันบางอย่างที่ไม่เหมือนกับตระกูล Blink 500 นะครับ เดี๋ยวเราจะมารับชมกันในไลน์นี้ว่า Blink 100 เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนที่เราจะมาดูรายละเอียดของตัว Blink นะครับ ตัว Blink 100 เนี่ยเอาสเปคคร่าวๆก่อนนะ สเปคคร่าวๆก็คือมันเป็นไมโครโฟนที่มีขนาดเล็กที่สุดของตระกูล Blink เลย Saramonic Blink เนี่ยตัวนี้เล็กที่สุดแล้ว ใช้คลื่น 2.4 GHz เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้หลากหลายจับคู่กับอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นกล้องสมาร์ทโฟน แท็บเล็ตอะไรก็แล้วแต่ที่มีพอร์ต 3.5 มิลนะครับ ทั้ง TRS และ TRRS ก็รองรับการใช้งานทั้งหมดเลย นอกจากจะเป็นพอร์ต TRS นะครับ ก็จะมีพอร์ตสำหรับสมาร์ทโฟนเลย ก็คือเป็นพอร์ต Lightning ของ iPhone นะครับ เป็นพอร์ต USB Type C ของ Android และอุปกรณ์ต่างๆ ที่มีพอร์ตนี้อยู่ ซึ่งตัวเลือกเนี่ยมีทั้งหมด 6 อย่างด้วยกันนะครับ ข้างหน้าผมตรงนี้นะครับ จะมี B1 B2 นะครับ B4 แล้วก็ B6 เลขที่เป็นเลขคี่นะครับ คือ 135 เนี่ย จะหมายความว่าเป็นไมโครโฟนแค่คู่เดียวชุดเดียวนะครับ จะมีแค่ตัวรับกับตัวส่งนะครับ B1 ก็จะเป็นชุดที่ใช้สำหรับกล้องผ่านขั้ว 3.5 มิลลิเมตรนะครับ ใช้กับ กล้องหรือว่าสมาร์ทโฟนได้ เพราะว่ามันจะเป็นขั้ว TRS นะแล้วก็เป็นขั้ว TRRS มาพร้อมกัน ส่วนตระกูล 3 กับ 4 นะครับ จะเป็นพอร์ต Lightning อย่างตัวนี้ Blink 100 B4 นะครับ ตัวนี้จะเป็นพอร์ต Lightning ก็คือเอาไปใช้กับ iPhone หรือว่า iPad รุ่นเก่าๆได้เลยทันทีนะครับ ตัวนี้จะเป็นพอร์ตที่แนะนำว่าถ้าคุณใช้ iPhone ในการถ่ายวิดีโอนะครับ เอาขึ้น gimbal สมาร์ทโฟนเล็กๆอะไรเงี้ย แล้วไม่อยากให้สายมันพะรุงพะรัง ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์การใช้งานนะครับ แต่ว่าการจะไปใช้กับสมาร์ทโฟนนะครับ ถ้าเป็นตัว Blink ไม่ว่าจะเป็น Blink 500 หรือ Blink แล้วแต่นะครับ คุณจะต้องดาวน์โหลดแอป Smart Connect ของ Saramonic มาก่อนนะครับ ถึงจะสามารถใช้งานได้ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับ ก็คือเลข 5 กับ 6 5 ก็คือเป็นตัวเดียว 6 ก็คืออยู่นี่ 6 เนี่ยก็จะเป็น Type C นะครับ Type C ก็คือใช้กับ Android หรือว่าใช้กับอุปกรณ์ที่มีพอร์ต Type C เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ครอบคลุมเลย แต่ว่าอาจจะใช้กับพวกคอมพิวเตอร์ไม่ได้นะครับผ่านพอร์ต Type C น่าจะมีปัญหาอยู่ตัวนี้เหมือนกันทำงานเหมือนกับตัว Lightning เลยนะครับ เราต้องมีแอป Smart Connect ก่อนถึงจะสามารถใช้งานได้ ตอนนี้อยู่ในหน้าเว็บไซต์ของ Saramonic นะครับ คราวนี้มาไล่ลำดับขั้นกันหน่อยเผื่อใครยังไม่เข้าใจ หรือว่ายังงงอยู่ว่ามันมีเลขเยอะเหลือเกิน 100 500 900แหละมันมีอะไรบ้างสำหรับรุ่น Blink 100นะครับ Blink 100ก็คือชุดนี้เป็นรุ่นเล็กสุดนะครับ รุ่นทั่วไปรุ่นที่เปิดตัวมาตั้งแต่แรกก็คือจะเป็นรุ่นตัวนี้ Blink 500 Blink 500 ก็จะมีซอยย่อยไปอีกจะเป็น Blink 500 Pro นะครับ Blink 500 Pro ก็คือจะเป็นคลื่นที่กว้างกว่า ปกติตัว Blink 500 เนี่ยจะทำงานได้แค่ 50 เมตร แต่ถ้าเป็น Blink 500 Pro จะเป็น 100 เมตรนะครับ แล้วก็จะมีกล่องอุปกรณ์เคสชาร์จอะไรมาให้ทุกอย่าง คราวนี้ตัว Blink 500 Pro เนี่ยก็จะมีซอยย่อยเข้าไปอีก จะเป็น Blink 500 Pro B8 B8 ก็คือจะมีไมค์แบบนี้ตัว Transition 4 ตัวนะครับ รับเสียงพร้อมกัน 4 คน แล้วก็เปิดตัวไปล่าสุดเมื่อพร้อมกับตัว Blink 100นั้นนะครับ ก็คือ Blink 500 Pro X นะครับ ตัวนี้จะเหมือนกับ Blink 500 เลย จะเป็นตัวซีรีส์ที่มาทดแทนตัว Blink 500 Pro นะครับ ก็คือจะมีหลายอย่างที่ใช้อุปกรณ์ร่วมกันนะครับ แต่ว่าจะพัฒนาเรื่องของคลื่นสัญญาณให้ดีขึ้น พัฒนาเรื่องวัสดุอุปกรณ์ให้มีความแข็งแรงทนทานนะครับ สามารถใช้งานได้ทุกสถานการณ์ จะไปใช้กลางทุ่งหิมะติดลบ หรือว่าจะไปใช้กลางทุ่งทะเลทราย มีอุณหภูมิสูงจัดอย่างนั้นนะก็สามารถจะใช้งานได้นะครับ คราวนี้เรากลับมาที่ตัวหลักของเรานะครับ ก็คือ Blink 100 ตรงนี้ Blink 100 อยู่ที่ด้านหน้าของผมแล้ว สังเกตว่ามันมีขนาดที่เล็กเล็กมากๆครับ เล็กกว่า Wireless Go ด้วยซ้ำนะครับ Wireless Go เนี่ยถือว่าเล็กมากของตัว Rode เนี่ย แต่ตัวนี้นะครับ เล็กกว่า Wireless Go แล้วก็เล็กกว่า ตัว Blink 900 ด้วยนะครับ คือมันเล็กที่สุดแล้วไม่รู้จะเล็กไงแล้ว อันนี้เดี๋ยวเทียบไปดู Blink 500 Blink 500 เทียบกับตัว Blink 100 เห็นไหมครับ คนละเรื่องเลย คนละไซส์คนละขนาดเลยนะครับ ชกกันคนละรุ่นเลยทีเดียวสำหรับตัว Blink 500 กับตัว Blink 100 นะครับ ซึ่งตัว Blink 500 เนี่ย มันเป็นไมโครโฟนตัวเริ่มต้นนะครับ กลางๆก็คือมันจะไม่ได้มีฟีเจอร์ที่แบบสุดจัดไปด้านนึง หรือว่ามีอุปกรณ์เสริมที่ตอบโจทย์ได้ทุกอย่างนะครับ ตัว Blink 500 เนี่ยก็ทำราคามาเข้าถึงง่ายอยู่นะ ประมาณ 5,000 กว่าบาท ก็ได้ไมโครโฟนดีๆตัวหนึ่งมาใช้แล้ว คราวนี้ ตัว Blink 100 เนี่ย ก็จะเป็นลายคล้ายๆตัว Blink 500 ก็คือมันจะ บีบลงมาให้เล็กลงนะครับ เล็กสุดๆเลยก็คือ หลายๆอย่างจะไม่มีในที่นี้หมายความว่า ถ้าจะซื้อฟีเจอร์บางอย่าง อย่างเช่นฟีเจอร์ที่โหดๆเลยของพวก Blink 500 Pro หรือว่า Blink 900 เนี่ย Blink 100 จะไม่มีเลยนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าตัดออกไปจน น่าเกลียด Blink 100 เนี่ยมีสิ่งที่ ตอบโจทย์คนใช้งานไมโครโฟนเป็นอย่างดีเลย ก็คือแบตเตอรี่ภายในตัวของ Blink 100 นะครับ จะมีความจุถึง 10 ชั่วโมงต่อการใช้งานชาร์จหนึ่งครั้งเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นไมโครโฟนที่มีกำลังไฟในตัวเนี่ยนิดๆในขณะนี้นะแต่ว่าใช้งานได้ต่อเนื่องถึง 10 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าถึงแม้จะใช้งานได้ 10 ชั่วโมงนะครับ ไม่มีเคสชาร์จนี่คือข้อจำกัดนะครับ จะเหมือนกับตัว Blink 500 เลย คือ Blink 100 เนี่ยจะไม่มีเคสชาร์จมาให้นะครับ จะไม่เหมือนกับพวกตระกูลซีรีส์ Pro ซีรีส์900 และ ไม่มี อย่างที่เห็นนะครับ ตัว Blink 500 เนี่ยจะมีจุดเด่นอย่างหนึ่งแม้ว่าจะเป็นไมโครโฟนเรื่องกลาง แต่เขาจะมีพอร์ต 3.5 มาให้นะครับท่านนั้นทำให้คุณสามารถจะไปต่อพวกกับไมค์ลาวาเลียอย่างตรงนี้อย่างเงี้ยผมมีไมค์ลาวาเลียอยู่คู่หนึ่งเนี้ย ก็สามารถจะเชื่อมต่อกับตัวไมค์ Blink 500 แบบเนี้ย แล้วก็เอาไปใช้งานแบบว่าไม่ให้เกะกะลูกตา อย่างสมมติว่าใครไม่อยากใช้แบบที่ผมใช้ขนาดนี้เนี่ยที่ไมค์ติดคอแบบเนี้ย บางทีมันเข้ามาในเฟรมภาพช่างภาพบางคนอาจจะไม่ชอบอยากให้มันดู clean ๆก็ติดพวก ไมค์ตัวนี้ เข้าไปนะครับ เป็นไมค์สาย แต่ Blink 100 นะครับ ดูกันใกล้ๆเลย ไม่มีพอร์ตสำหรับการเชื่อมต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ สิ่งเดียวที่มีคือพอร์ตสำหรับช่องชาร์จ นะครับ แล้วก็เป็น Type C ด้วย อันนี้ดีมากกับโจทย์นะครับ ตัว Blink 100 เนี่ย ไม่มีพอร์ตเชื่อมต่ออะไรเลยนะครับ คุณใช้ได้แค่เพียงหนีบปกเสื้อเพียงอย่างเดียว นี่คือข้อจำกัดของ Blink 100 นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีข้อจำกัดเรื่องพอร์ตเนี่ย แต่ว่า การใช้งานนะครับให้มาครบเลย ตัว ส่งนะครับนี่คือตัวส่งอันนี้ก็คือตัวรับ สังเกตนะครับตัวส่งกับตัวรับเนี่ยไม่แตกต่างเลยนะครับดูไม่ออกผมบอกตรงไม่มีอะไรเป็นข้อระบุด้วยว่านี่คือตัวส่งตัวรับนะครับอย่างถ้าเป็นตัว Blink 500เนี่ยมันจะมีข้อแตกต่างอยู่ตัวรับตัวส่งจะดูผ่านทีเดียวรู้เรื่องเลยแต่ตัว Blink 100นะครับ ไม่มีอะไรระบุเลยนะว่าตัวนี้คือตัวรับหรือตัวส่งนะครับข้อสังเกตที่อย่างเดียวนะครับก็คือดูบริเวณหัว ตัวส่งจะเป็นไมโครโฟนนะครับตัวรับจะเป็นพอร์ต 3.5 แค่นี้จริงๆส่วน ปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะครับ ในฝั่งของตัวส่งเนี่ยจะมีปุ่มปรับระดับเสียงแล้วก็ปุ่มเปิดปิดนะครับปุ่มเปิดปิดก็จะเป็นปุ่ม mute เหมือนเดิม ส่วนตัวรับมีแค่ปุ่มเปิดปิดเพียงอย่างเดียวนะครับนั่นหมายความว่าคุณไม่สามารถจะควบคุมเสียงจากตัวรับได้เลยจากตัว Blink 100นะครับถึงแม้ว่าจะมีปุ่มปรับระดับเสียงให้แล้วนะครับแต่มันไม่มี ไฟสัญญาณตรงนี้นะครับจะเป็นไฟสัญญาณแจ้งเตือนสถานะของตัวการเชื่อมต่อเพียงอย่างเดียวอย่างที่เห็นตอนนี้คือเปิดขึ้นมาแล้วแล้วก็พริบอยู่หมายความว่ามันกำลังวิ่งหาตัวรับอยู่เปิดตัวรับ นี่คือเชื่อมต่อกันแล้วนะครับ มีแค่นี้จริงๆไฟแสดงสถานะ แล้วถ้าไม่ใช้งานสมมติว่าเรามิว มันไม่เตือนนะครับมันปิดอันนี้คือมิวอยู่นะเห็นไหมมันเตือนแค่ว่าเป็นไฟสีแดงกระพริบอยู่แต่ที่ตัวรับไม่เตือนนะครับอันนี้คือข้อจำกัดของตัว Blink 100เราไม่สามารถจะมิวเสียงจากตัวนี้ได้นะครับตัวรับเนี่ย แทบไม่มีปุ่มฟังก์ชันในการใช้งานอะไรเลยนะครับปิดได้อย่างเดียว กับเปิดสมมติว่าปิดแล้วมันก็จะมาเตือนที่ตัวส่งนะครับวิ่งหาคลื่นอีกแหละ มีแค่นี้ไฟแสดงสถานะของตัว Blink 100มีแค่นี้นะครับ ตัว Blink 100เนี่ยก็จะมีตัวเลือกเหมือนกันนะครับก็คือจะมาเป็นคู่แบบนี้3ตัวนะครับก็คือคุยรับคุยได้2คนพร้อมกันนะครับพิธีกร2คนคุยสัมภาษณ์อะไรเงี้ย ได้พร้อมกันนะครับแต่ว่าจะไม่สามารถจะต่อไมค์ได้นะครับใช้แบบนี้เลยสดๆแล้วก็นอกจากนี้นะครับอุปกรณ์เสริมเขาก็ให้มาครบเลยนะครับเหมือนกับตระกูล Blink 500เลยก็คือมีหนังสือคู่มือนะครับการใช้งานแล้วก็มีสติกเกอร์มา แต่กล่องใส่อุปกรณ์เท่มากนะครับผมยอมรับเลยว่ากล่องใส่อุปกรณ์เท่มากเป็นซองผ้านะครับ Dead Cat จะเป็นเขี้ยวแบบดั้งเดิมนะครับวิธีใช้งานก็คือประกบไปที่หัวไมค์ แบบนี้ จึ๊บ แบบนี้นะ จะหน้าตาน่ารักแบบนี้นะครับ ถามว่า หัวดั้งเดิมมันอันตรายตรงไหน เฮ้ยไม่ธรรมดา เหนียวเฮ้ยอันนี้ยอมรับเหนียวเหนียวเหนียว ดีดีดีอันนี้คือถือว่าดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเขี้ยวดั้งเดิมแต่ว่าความเหนียวของตัวเขี้ยวนี่ใช้ได้เลยนะไม่หลุดแน่นอน โอเค work work อันนี้ยอมรับเลย ถอดเข้ายากออกยากโอเค แบบนี้เป็นสิ่งที่ควรจะทำกับไมโครโฟนหลายๆตัวนะครับคราวนี้มาดูอีกด้านหนึ่ง มีอะไรให้อีก โอเคจะเป็นสายชาร์จนะครับเป็น Type C ให้มา3อัน ก็คือให้ตามจำนวนของตัวรับตัวส่งนั่นแหละถ้าเป็นพวกมาคู่เดียวก็จะมีแค่2เส้นอันนี้มาเป็น3ตัวก็จะมีทั้งหมด3เส้นนะครับวิธีการใช้งานก็คือสมมติว่าเราอยากเก็บไมค์ใส่กระเป๋า ออกไปใช้งาน ลองเก็บดูก่อน เดี๋ยวนะ โอเคเฮ้ยมันจะบวมๆว่ะ โอเค เวลาใช้งานมันจะเป็นงี้นะครับตอนเอาไปใช้งานมันก็จะบวมๆพองๆอย่างเงี้ยนะครับ เป็นเคส ถ้าเป็นตัว Blink 500มันจะเป็นถุงผ้าธรรมดาถุงผ้าแบบรูดหูรูดอ่ะ อันนี้เป็น กระเป๋าผ้าแล้วก็ ให้ซิปมาถือว่าทำดีกว่าวัสดุกันปลายกรอบเนี่ยดีกว่าตัว Blink 500เยอะเลยนะครับ โอเคตรงนี้ถือว่าทำมาดีอยู่ เรื่องเขี้ยวนี่ยอมรับเลยเพราะว่าปกติแล้วการที่ไมโครโฟนทั่วไปมี dead cat ติดด้านหน้าเนี่ยมันจะหลุดแบรนด์จีนเกือบทุกแบรนด์เลยนะครับแม้กระทั่ง แบรนด์ดังๆหลายๆแบรนด์เนี่ยเจอปัญหานี้เยอะมาก มีไมค์ตัวเดียวที่ผมรู้สึกว่าทำเขี้ยวออกมาแล้วมันตอบโจทย์มากก็คือ Rode Wireless Go นะครับ Rode Wireless Go ก็คือมันออกแบบเป็นเขี้ยวหมุนเลยหมุนใส่เข้าไปที่หน้าไมค์มันทำให้ล็อกอยู่สนิทเลยแต่อันเนี้ยเป็นเขี้ยวแบบดั้งเดิมแต่ว่า ยังสามารถออกแบบให้มันมีความแข็งแรงคงทานได้สูงมากนะครับอันนี้ยอมรับยกนิ้วให้เลย มาลองฟังกันดีกว่าว่าเสียงของตัว Blink 100นะครับ ตอนนี้เสียงที่ท่านได้ยินตอนนี้จะเป็นเสียงของ Blink 500คราวนี้มาลองฟังเสียง Blink 100มั่งว่าประสิทธิภาพของตัวไมโครโฟนของเราเนี่ยทั้งหมดเนี่ย มันจะเป็นอย่างไรเมื่อตอนใช้งานนะครับ เดี๋ยวจะเปิดก่อน อันนี้เปิดแล้วนะ คราวนี้เปิดตัว รับ ชึบเปิดตัวรับสัญญาณ ซิงค์ เรียบร้อยแล้ว ต่อสายเข้า เสียงน่าจะดับ 1 2 3เฮ้ยทำไมเสียงไม่ดับเสียงดังเสียงอยู่ปะเนี่ย นี่คือยังไม่ใช่เสียง Blink 100นะครับนี่คือเสียงของ Blink 500ที่คอผมตรงเนี้ยตัวใหญ่ๆเนี่ย แสดงว่าเสียงที่เราคือเสียงที่เราฟังมาตลอดไลฟ์เนี่ยทั้งหมดเลยนะเป็นเสียง ไมโครโฟนโน้ตบุ๊กมันก็เลยแปลกๆอ่ะคราวนี้ฟังก่อนคราวนี้ฟังก่อนอันนี้เป็นเสียงของ Blink 500นะครับฟังเสียงนะนี่ ตัวนี้เป็น Blink 500นะครับ คราวนี้จะสลับ โอเค อุ้ยนี่คือเสียงของ Blink 100นะครับที่คอผมเนี่ย Blink 100ตัวนี้ ยินไหม เสียงของ Blink 100นะครับตอนนี้เป็นเสียงของ Blink 100ทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้คือเสียงของ Blink 100นะครับเปิด2ตัวพร้อมกัน1 2 1 2 1 2 3 4 5 6ถ้าไม่ดีๆอ่ะมันจะไม่ชนกันปกติมาใช้งานเนี้ยเสียงมันจะมีความต่างศักของ millisecond ทำให้เสียงไม่ชนกันนะครับอันนี้ลองเทียบประสิทธิภาพให้ฟังดูว่าสมมติว่าเรา มีพิธีกร2คนนั่งไหลชิดกันเลยคุยกันในไลฟ์อะไรเงี้ย1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 3 4 5 6โอเคนี่คือเสียงของ Blink 100นะครับกลับไปที่รุ่นดั้งเดิมบ้าง Blink 1 Blink 500นะครับ โอเคนี่คือเสียงของ Blink 500นะครับ Blink 500อ่ะ Blink รุ่นดั้งเดิมใช้กันทุกวันใช้กันมานานแล้วนะครับ Blink 500 ตัวนี้นี่คือเสียงของ Blink 500 รุ่นดั้งเดิมนะครับไม่ใช่รุ่นโปรไม่ใช่รุ่นพิเศษ Blink 500 รุ่นธรรมดานะครับเสียงเป็นแบบนี้ ข้อดีของ Blink 500 ก็คือ มันมีไฟแสดงสถานะนะครับแบบนี้แต่ Blink 100 ไม่มีอะไรบอกคุณเลยนอกจากสถานะการเชื่อมต่อเพียงอย่างเดียว โอเค ฟังอีกทีนี่คือเสียงของ Blink Saramonic Blink 500ทดสอบเสียงกันอีกครั้งนี่คือเสียงจาก Saramonic Blink 100 นะครับ Blink 100 อย่างที่เห็น Blink 100 เล็กกว่า Blink 500 2 เท่า การใช้งาน น้อยกว่า 2 เท่า สิ่งเดียวที่ดีกว่าสำหรับตัว Blink 100 เมื่อเปรียบเทียบกับ Blink 500 ก็คือ แบตเตอรี่ข้างในครับ แบตเตอรี่ของ Blink 500 เนี่ยจะอยู่ได้แค่เพียง 5-8 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ในขณะที่ Saramonic Blink 100 คุณใช้งานได้เต็มที่เลย 10 ชั่วโมง ทั้งตัวส่งและตัวรับ 10 ชั่วโมงเต็มๆครับ แต่ Blink 100 ไม่มีช่องต่อใดๆนะครับ ช่องต่อเพียงอย่างเดียวก็คือช่องชาร์จ ไม่มีช่องต่อไมโครโฟนแยก ไม่มีช่องต่อ อุปกรณ์เสริม ต่อได้แค่เพียงช่องชาร์จเพียงเท่านั้น ตัว Blink 100 เนี่ยราคาเท่ากันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุด 1 2 3 4 5 6 ราคาเท่ากัน แตกต่างกันแค่ 2 อย่างก็คือไมค์คู่กับไมค์3ตัว ไมค์คู่ตัวส่ง 1 ตัวรับ 1 เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 2,800 บาท ถูกมากๆ ไม่ถึง 3,000 นะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ย B1 เนี่ย นะ จะเป็นไมค์ส่งตัวหนึ่งไมค์รับตัวหนึ่งราคาจะอยู่ที่ 2,800 บาทนะครับ ชุด B1 B3 B5 ราคาเท่ากันหมดเลยนะครับ ก็คือ 2,800 บาท B5 เอาไปใช้กับ Type C B3 ไปใช้กับ Lightning ส่วน ชุดที่เหลือนะครับ 2 4 6 พวกนี้นะครับ จะเป็นไมค์แบบที่ผมใช้อยู่ก็คือ จะมีไมค์ตัวส่ง 2 ตัวนะครับ มีไมค์ตัวรับ 1 ตัว ราคาจะอยู่ที่ 5,250 บาทนะครับ ถูกกว่าตัว Blink 500 Blink 500 ถ้าเป็นชุดแบบนี้เลย ราคาจะอยู่ที่ 8,000 บาท นะ แต่ถ้าเป็นตัว Blink 100 ชุดแบบ 2 ตัวส่ง 1 ตัวรับ ราคาจะอยู่ที่ 5,250 บาทนะครับ นอกจากนี้แล้วไมโครโฟนทุกตัว Saramonic Blink 100 เนี่ย รับประกันศูนย์ไทยดิจิตอล STM นะครับ ยาวนานถึง 2 ปีเต็มเลยทีเดียวนะครับ หรือถ้าคุณมีปัญหาการใช้งานช่วงซื้อไปใน 30 วันแรก ทาง ECMALL ยินดีเปลี่ยนให้นะครับ ไม่มีการซ่อมเปลี่ยนตัวใหม่ให้คุณเลยทันที โอเคครับ ก็ขอฝากกันไว้สำหรับตัว Saramonic Blink 100 นะครับ ตัวนี้ไมโครโฟนรุ่นใหม่ล่าสุด เพิ่งเปิดตัวประมาณ ต้นเดือนตุลา วันนี้วันที่ 11 แล้วนะครับ เรามีของมาจัดจำหน่ายแล้ว มีอีกรุ่นหนึ่งด้วยที่มาพร้อมกันแต่ว่าเอามาไม่ได้เอามาเปิดนะครับ ก็คือรุ่น Saramonic Blink 500 Pro X นะครับ ตัวนั้นก็เป็นรุ่นใหม่เหมือนกัน จะมีราคา ชุด B1 นะครับ จะอยู่ที่ 6,700 บาท ชุด B2 จะอยู่ที่ 9,990 บาท ราคาเท่ากับตัว Pro ทั่วไป แต่เป็น Pro X Pro X ก็คือมันจะเพิ่มบางอย่างเข้ามานะครับ จะใช้งานคลื่นเสียง เสถียรมากขึ้น สัญญาณคลื่นรบกวนน้อยลงประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Blink 500 Pro X แต่ตัว Blink 100 เนี่ยจะเป็นรุ่นเล็กที่สุดเล็กที่สุดก็คือจะตัดบางอย่างออกไปไม่มีให้ใช้นะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพการทำงานก็ยังคง ดีเช่นเคยนะครับ เสียงก็จะชัดเจนแบบนี้เลย กลับมาพบกันใหม่ในไลฟ์ครั้งต่อไปนะครับ ถ้าหากมีสินค้าตัวไหนที่น่าสนใจสินค้าใหม่ที่เราอยากจะแนะนำก็จะกลับมาพบกับผมไบร์ทจาก ECMALL เช่นเคยนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมไลฟ์วันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ